เรียกว่ายังคงเป็นเนื้อหาและใจความที่น่าติดตามแบบสุดๆนะครับสำหรับอัปเดตข่าวของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราหลังจบการแข่งขันเนชั่นลีก 2024 สิ่งที่น่าสนใจก็คือการให้สัมภาษณ์ของซารินะโคกะกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นถือเป็นสารสำคัญที่ส่งไปถึงทีมในบรรดานะครับเอเชียเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่เธอพูดถึงการพัฒนาญี่ปุ่นจนสามารถก้าวกระโดดเอาชนะบราซิลสู้กับชาติจากยุโรปที่มีทั้งส่วนสูงและความหนักแน่นได้อย่างเหลือจะเชื่อเกิดอะไรขึ้นสารนี้สำคัญมากกับประเทศไทยนะครับถึงขั้นที่ผมบอกเลยว่าโค้ชอ๊อดเองเนี่ยจะต้องกลับมาช่วยสาวไทยอย่างเร่งด่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันพร้อมบทวิเคราะห์จุดเปลี่ยนของวอลเลย์บอลเอเชียวันนี้เกาหลียังบอกเลยนะครับว่าญี่ปุ่นนี่ถือว่าสร้างแรงบันดาลใจได้มากมายเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับคอมเมนต์นะครับอาเซียนนะครับเกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพของไทยเหลือจะเชื่อนะชุดผ้าไหมไทยเนี่ยโด่งดังสุดๆเวียดนามชอบมากเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นควันหลงสำคัญของการแข่งขัน VNL 2024 รอบ final ไปเลยครับคุณผู้ชมสำหรับผลงานของอิตาลีที่คว้าแชมป์แต่สิ่งที่กลายเป็นประเด็นใหญ่แล้วจะต้องมีการพูดถึงหลังจากนี้ก็คือเรื่องราวของสารสำคัญครับจากทางฝั่งญี่ปุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งซารินะโคกะครับ กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงของญี่ปุ่นที่เธอเนี่ยให้สัมภาษณ์แล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสารสำคัญถึงบรรดาทีมวอลเลย์บอลในย่านเอเชียโดยเฉพาะไทยเรานะครับในฐานะเจ้าภาพด้วยนะครับ สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเล่าแบบนี้ก่อนนะครับญี่ปุ่นพลิกความคาดหมายสุดๆในการทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับทั้งการล้มเอาชนะบราซิลในรอบรองชนะเลิศได้แบบไม่มีใครจะคาดคิดนะครับและที่สำคัญญี่ปุ่นเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงใน VNL 2024 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพรอบไฟนอลเป็นอย่างมาก รายงานล่าสุดของสื่อประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ที่สำคัญครับ ตัวของซารินะโคกะในฐานะกัปตันทีมเนี่ยเธอเนี่ยออกมาบอกอย่างชัดเจนนะครับว่า ความสำเร็จของทีมสาวญี่ปุ่นในการจบ ด้วยการคว้าเหรียญเงินเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะ มันเป็นการสะท้อนให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่า ทีมวอลเลย์บอลจากเอเชียนะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของความแข็งแกร่ง และก็ส่วนสูงมาโดยตลอดเนี่ย วันนี้ญี่ปุ่นได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเรามาไกลขนาดนี้ด้วยความแข็งแกร่ง และก็เชื่อว่า ทีมญี่ปุ่นจะสามารถต่อยอดจากฟอร์มการเล่นของ VNL 2024 ไปทำผลงานในโอลิมปิกที่กำลังจะถึงที่ประเทศฝรั่งเศส ได้อย่างแน่นอนนะครับ ตัวของซารินะมีการออกมาบอกเพิ่มเติมด้วยว่าแม้ว่าจะเป็นฝ่ายแพ้อิตาลีไปนะครับแต่จากนี้เนี่ย ญี่ปุ่นจะกลับไป ดูว่าเกิดอะไรข้อผิดพลาดตรงไหนที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วเธอก็ย้ำอย่างชัดเจนว่านี่คือความภาคภูมิใจความแข็งแกร่งของญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้ทีมสาวจากแดนอาทิตย์อุทัยไปได้ไกลเกินฝันครับสารนี้ผมว่าสำคัญมากสำหรับ สิ่งที่โคกะเธอพูดออกมานะแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราแบบสุดๆอย่างที่เรารู้เราทราบนะครับตลอดการแข่งขัน VNL 2024 ที่ผ่านมาเนี่ย อุปสรรคหนึ่งที่ดูจะเป็นปัญหาของทีมสาวไทยก็คือ เรื่องราวของการบอกว่าเจอกับผู้เล่นที่มีส่วนสูงที่มากกว่าเจอกับผู้เล่นที่มีทักษะสูงกว่าแข็งแกร่งกว่าอะไรทำนองนี้เยอะมากครับแล้วก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ทีมสาวไทยของเราเนี่ยพลาดคว้าตั๋วไปโอลิมปิกด้วยนะครับแต่สิ่งที่ทีมชาติญี่ปุ่นได้ทำให้เรารู้ให้เราเห็นก็คือ ไอ้เรื่องที่มันกล่าวอ้างมาทั้งความสูงทักษะเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือความแข็งแกร่งที่ต้องสร้างนะครับแล้วเอาไปสู้กับเขา พอจับพอยต์ประเด็นนี้โหผมนี่รู้สึก สะเทือนสะท้านเลยนะเพราะไม่ใช่แค่ สารจากโคกะนะครับล่าสุดในเกาหลีก็มีการรายงานข่าวซูฮกทีมชาติญี่ปุ่นแล้วว่าเฮ้ย แม้ว่ามันจะไม่ได้มีส่วนสูงแบบพวกยุโรปหรือว่าไม่ได้มีทักษะสูงเหมือนจากทางทีมจากฝั่งลาตินอะแต่เอาจริงๆถ้า บรรดานักกีฬาจากเอเชีย มุ่งมั่นตั้งใจ เป้าหมายเดียวกันสร้างความแข็งแกร่งร่วมกันไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค มันก็จะสามารถไปยืนอยู่ในระดับเดียวกับญี่ปุ่นณปัจจุบันได้ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับเกาหลีก็มีการพูดถึงประเด็นนี้เช่นกันเนาะแล้วพอผมมองย้อนกลับมากับสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยต้องยอมรับนะครับว่าแม้ว่าไทยเราเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการ เล่นนะครับในปีนี้อย่างชัดเจนนะครับตั้งแต่รอบสัปดาห์แล้วนะครับผลงานไม่ค่อยเข้าเป้าสักเท่าไหร่แต่ก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ยผลงานของนักกีฬาเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นรองนะมันตอกย้ำให้เห็นภาพนะครับ คือหลังจบการแข่งขัน VNL 2024 ในประเภทหญิงเนี่ย ชัชชุอร โมกศรีจบ top 1 เรื่องนะครับนั่นก็คือรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมนะครับจบเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับเธอทำได้ดีกว่าโคตนะฮายาชิของญี่ปุ่นนะที่เป็นอันดับที่2และก็กาบี้ด้วยนะครับอันดับ3ส่วนผลงานด้านอื่นๆเนี่ยชัชชุอรก็เก็บเรียบไม่ว่าจะเป็นการรับตบยอดเยี่ยมระดับ24นะครับ เซตเตอร์ยอดเยี่ยมนะครับนุกนิกก็ทำได้ดีในลำดับที่6นะครับหรือแม้กระทั่ง best serve นะเสิร์ฟยอดเยี่ยมชัชชุอรจบ top 3นะ และ best block เนี่ยนะตัวเล็กๆเนี่ยเตยหัตถยาก็จบอันดับ15นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ best attack นะครับตัวของ ชัชชุอร โมกศรีนะครับก็อันดับที่11น้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์อันดับ20นะครับแล้วก็ top score ของการแข่งขันก็จบอันดับ11ดังนั้นเนี่ยเมื่อมองถึงประสิทธิภาพโดยรวมของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันขาดหายไปอย่างชัดเจนแล้วก็ผมว่าโค้ชอ๊อตเองแกน่าจะได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วล่ะเพราะว่าแกเคยพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นการฝึกซ้อมที่มีความเข้มข้นสูงความแข็งแกร่งที่ขาดหายไปอันเนี้ยผมว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลเห็นชัดนะครับความแข็งแกร่งณที่นี้คือทั้งเรื่องของสภาพจิตใจ ทั้งเรื่องของสภาพการต่อสู้กับคู่ต่อสู้นะครับ คือโค้ชอ๊อตเนี่ยแกเคยพูดไว้อย่างชัดเจนว่า ถ้าจะมีความแข็งแกร่งอย่างแรกต้องเริ่มจากความฟิตก่อน เมื่อความฟิตมาความมั่นใจจะเกิดความมั่นใจเกิดความแข็งแกร่งมาดังนั้นนะครับผมพูดแบบตรงๆเลยนะครับพอได้เห็นสารนี้ของญี่ปุ่นส่งไปทั่วทั้งเอเชียเนี่ยผมบอกเลยครับผมอุทานขึ้นมาเลยว่าโค้ชอ๊อต ต้องช่วยสาวไทยอย่างเร่งด่วนแล้วครับนะเพราะว่าอย่างที่เรารู้เราทราบนะครับโค้ชอ๊อตเนี่ยจะเป็น key man คนสำคัญเลยนะครับจากอัปเดตสถานการณ์ของทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า ในฐานะที่โค้ชอ๊อตเป็นประธานเทคนิคนะครับแกเองจะเป็นคนตัดสินใจทิศทางอนาคตสำหรับทีมสาวไทยใน generation นี้นะครับว่าจะเดินหน้าไปในทิศทางอย่างไรหลังจากที่พลาดตั๋วโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสแล้วเนี่ยนะครับเป้าหมายต่อจากนี้จะสร้างทีมยังไงให้อยู่ในโครงสร้างที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีข่าวลือต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่โค้ชอ๊อตจะ comeback กลับมาและไม่ได้มาคนเดียวด้วยมาแพ็คคู่มาพร้อมกับภรรยาของแกนั่นแหละแต่อย่างที่บอกครับณตอนนี้เนี่ยอะไรอะไรก็ต้องเกิดขึ้นให้ได้โดยเร็วนะครับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยเนี่ยลุ้นทุกวินาทีนะครับจากนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่นะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับด้วยโครงสร้างที่ยังพอจะไปต่อได้คือไม่ได้พอไปต่อได้ไปต่อได้ดีอะนะครับอยู่ที่ว่าจะมีโค้ชที่เข้ามาจับถึงแกนหลักสำคัญในการพัฒนาต่อเนื่องไปนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนของ วอลเลย์บอลเอเชียเนี่ยมันได้มาถึงแล้วนะครับหลังจากญี่ปุ่นได้พิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นว่าตัวเล็กนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งท็อปของโลกได้ขอเพียงตั้งใจนะครับมุ่งมั่นมีความฟิตมีความแข็งแกร่งเจอปัญหาลุกขึ้นมาแก้นะครับแล้วลุกขึ้นมาสู้ต่อนี่แหละจะเป็น ประเด็นสำคัญต่อจากนี้นะครับจับตาดูให้ดีนะครับผมเองผมอยากรู้เหมือนกันว่าสาวไทยของเราจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางใดนะครับเพราะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นอกเหนือจากกระแส fever นะครับหลังจากที่เราเป็นเจ้าภาพชั้นดีจนได้รับคำชื่นชมไปทั่วโลกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับในท้ายคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เนี่ย นะครับมีแฟนหลายคนคอมเมนต์มาเยอะว่าเอ๊ะบิ๊กแชมป์ พูดถึงระดับโลกแล้วเนี่ยเขาชื่นชมเราในฐานะเจ้าภาพที่สร้างปรากฏการณ์เยอะมากโดยเฉพาะในเรื่องของการขโมยซีนนะครับแต่งชุดผ้าไหมไทยและให้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยไปร่วมพิธีมอบเหรียญรางวัลให้กับบรรดาทีมชนะเลิศรองชนะเลิศและทีมอันดับ3เนี่ย ทางฝั่งอาเซียนเขาว่ายังไงโดยเฉพาะเวียดนามเวียดนามเซอร์ไพรส์ครับคุณผู้ชม ผมอ่านคอมเมนต์แต่ละคนเนี่ยบอกคึกคักทุกนัดเลยเสียงเชียร์ของผู้ชมแม้ว่าทีมเหย้าจะเล่นได้แค่นัดเดียวก็คือไทยเจอกับบราซิลแต่ทุกอย่างมาดูทันสมัยไปหมดนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยจัดงาน VNL 2024 ได้ในระดับมืออาชีพได้ในชนิดที่ฉันพูดได้เลยว่าเวียดนามยังจะไม่สามารถทำได้แบบไทยณปัจจุบันนี่คือคอมเมนต์แรกนะครับคอมเมนต์ที่2นะครับบอกว่าโหชุดมอบรางวัลของทีมชาติไทยช่างงดงามเสียเหลือเกินนะครับ คอมเมนต์ที่3เนี่ยบอกว่า แม้ว่าทีมไทยนะครับจะทำผลงานได้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่โดยรวมแต่ฉันได้เรียนรู้ว่าจากประเทศไทยนะว่ามันเป็นอะไรที่พอพวกคุณตั้งใจแล้วเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของชาวอาเซียนเลยนะครับคอมเมนต์ที่4ของเวียดนามก็มีการแซวเรื่องของการแต่งหน้า <laughs> นักกีฬานะครับเวียดนามนี่แบบโอ้โหมองเห็นอะไรแปลกๆเยอะนะครับหลายๆคอมเมนต์ชื่นชมไทยเราครับนะก็อย่างที่บอกแหละว่า ผมเอาคอมเมนต์มาจากบองชูเยนนะเว็บเพจของบองชูเยนเวียดนามนะครับมาอ่านได้อ่านแล้วจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยโหกระแสชุดไทยของเรานะหรือแม้กระทั่งกางเกงช้างตุ๊กตาช้างเนี่ยแม้ว่ามันจะมีบางชาติในย่านอาเซียนแอบหมั่นไส้แอบตาร้อนนิดๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกทุกอย่างมันห้ามไม่ได้แล้วครับตอนนี้ไทยของเราโด่งดังแบบสุดๆเลยทีเดียวโด่งดังไม่พอครับ จากที่เราฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปสิ่งสำคัญต่อจากนี้ก็คือการโฟกัสไปที่การแก้ปัญหาแล้วพัฒนาอย่างเร่งด่วนนะครับ โคกะนี่ให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนเลยหลังจากที่ได้เหรียญเงินเนี่ยเฮ้ยเธอพูดดีนะผมชอบเธอบอกชัดเลยว่า แม้ว่าเราจะไม่สามารถชนะอิตาลีได้แต่เราจะกลับไปวิจัยไปวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วกลับไปแค่ในจุดนั้นให้หมดจดก่อนที่จะลุยโอลิมปิกโอ้โหฟังแล้วมันมีพลังอ่ะฟังแล้วแบบโอ้โหรู้สึกว่าตอนนี้ญี่ปุ่นฮึกเหิมแบบสุดๆผมอยากให้ไทยกลับมาอยู่ feeling แบบนี้เหมือนกันนะซึ่งไทยเราเนี่ยสำหรับชุดใหญ่โปรแกรมปีนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มีโปรแกรมใหญ่ในรายการชิงแชมป์โลกรออยู่ปลายปีดังนั้นมาดูกันครับว่าไทยเราจะปรับทีมได้เยอะขนาดไหนผมเชื่อว่ามีความเปลี่ยนแปลงแน่จะเป็นโค้ชไทยหรือโค้ชนอกเท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ